อืมีนต่อยเลือกปืนตรงไหน ต่อยแล้วต่อยแล้วอืม
นอนไปไหนวะ
อืม ต่อยลม
นี่นั่งอ่านแชทอยู่นะ
อยู่ล็อบบี้ดิ แต่ไม่เข้ามา
เดี๋ยวแชร์ stream ก่อน
มีคุณไนด้วยอ่ะดูดิ
คนมันจะเท่ก็อย่างนี้แหละ
อะไรคือ EXQ
เนี่ยดูดิ
Firing.
นะอีกงั้น
เออมึงโรคจิตเหรอมึงโรคจิตเหรอ
I'm getting hit over here.
อือหือ เอามันเอามันเอากรรมการเลย
ฮ่า ฮ่า
เอ้ย <laughs> แม่งรู้มากว่ะ เอ้ยยิงกูทำไม
อ้าว
ลุกเลย
<laughs> ยิงยิงผิดคน นึกว่าโฟก
โฟกเปลี่ยนไปใช้หมอดิ
เพราะมัน skin สีเหลือง
โฟกจะไปใช้เวททำไมล่ะ
Pass me that sugar. Remember this.
เยี่ยมเลย
จะต่อยยัง จะต่อยยัง
เอ้า
อ่ะ
มึงอ่ะนับเด็ก
สามตัวนึงเอา โกเฮียใช้มีด
นี่บอกหมอ
ปืนอะไรครับ
อาอีครับ
โอ้ย
RE
ชาร์จไรเฟิลไหมเล่นชาร์จไรเฟิลไหม
โอ้โห
ได้ดิได้ดิเอาดิ เอาล่ะ เอาไหมล่ะ
โอ้มีเอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลย
มินเป็น ลองโบเซนติเนลก็ได้
ไม่เอาไม่เอา มันง่ายเอา
จะได้ปืนอะไร
อะไรอยู่นู่นด้วย
โอ้เอาแกเลาะมาฝาก
ทำอะไรเฟิร์น
ยังไม่โดน
เอาไงดีคุณเจ
ฮะ
เดี๋ยว
ชาร์ไรเฟิลเหรอ
อะไรเฟิลอะไรเฟิล
ตัวนอนมาตัวนอนมาดิ
จบแล้วจบแล้ว
มันอยู่ล็อบบี้อยู่ บ่ายสองมันเลิกเล่นแล้วหรือเปล่า
เห็นมันเพิ่งอ่อนนะ
อ๋อตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่งไหมหรือไม่
ไม่แต่ง
กดเขาบอกไม่แต่งเฮ้ย
โอเค
เอา
ส่วนไอเซอร์มาได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เอา
ไม่ชาร์ไรเฟิล
โจ๊กเกอร์
เฮ้ย
ปืนจีหอยอะ
เคมี่นะครับโยเจ็ด
ใครยิงพ่อตายกูบอกเลย
โอ้มันเล่นอะไรวะเว้ย
อ่า
<laughs>
เดี๋ยวจดก่อน
<laughs> จดจด พร้อมแล้วบอก
กรรมการพร้อมและกรรมการบอกด้วย
โอเค
อืม
จดโน้ตก่อน เฮ้ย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 
อุ๊ย ปวดอื้อเลยนะ
<laughs>
Just so they know who they're facing.
เอ้ยใครเปลี่ยนเนี่ยมึงอยู่เฉยๆดิกรรมการ กรรมการผมรอคนอยู่ว่ะ
สามสองหนึ่งเอ้า
<laughs> ชัดเลยเปิด
เฮ้ยหนาว
คนดูมันแน่
ก็จะตายกันเนี่ย
ๆนั่งอยู่เฉยๆมาครึ่งชั่วโมง ในอีแมนมีคนไหมอีแมน
มาไม่มา
เอาตุ้มๆให้โดนเอาตุ้มๆให้โดน
เฮ้ย <laughs> ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอเว่นอ่อนแล้ว เอาโอเว่นมาดิ
บอกก่อนไม่ได้ฝึกมาก่อนเลยเนี่ย
เหมือนกัน
Thanks for that.
เดี๋ยวเปลี่ยนเองเฮ้ย
กูเปลี่ยนแล้วอ่ะ
สามสองหนึ่งเอ้า
วินต้องวิ่งเข้าไปใส่ฮีไฟเลย อย่างนั้นแหละโอ้โหสุดยอด พูดเหมือนเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจ
มุมโฟกไม่ดีอะโฟกไปยืนข้างบนนี่
บนไหนอะ
บนประภาคารข้างซ้ายอะ ข้างล่างข้างซ้ายอะ <laughs> แม่งขี้เกียจวิ่งชุบอีก ต้องก็ได้อยู่ตรงนั้นก็ได้
โอ้ ยังโดน มีเกือบตายแล้ว
เกือบแล้วอุตส่าห์นำมาเมื่อกี้เสียวเลย
อ่ะ ให้โฟกวิ่งไปทางนึงให้พวกนั้นมันวิ่งไปอีกทางนึง
ใช่ว่าเวทเลือดมันเปอร์เซ็นต์การโดน damage มันเยอะกว่าเหรอ
มันไส้
ใช่เหรอ
สามสองหนึ่งเอ้า
ตัวมันบางไหมเวท ไม่รู้ อุ้ย
ไม่เข้าโลโปรไฟล์ออกหมดแล้ว
อุ้ย
กี่หอยกี่หอย
อุ้ย แม่นรอบนี้แม่น
กูบอกกูเปลี่ยนเองเฮ้ย
โอเคโอเคกูผิดกูผิด
สกอร์เท่าไหร่หรอพก
ไอ้โฟกมึงสังเกตเลยนะเว้ยมึงสังเกตมุมนี้นะเว้ย
พี่มีได้สองแล้วใช่ไหม
ใช่
2-1 3 2 1เอา
เปลี่ยนดิ โฟกโฟกโฟกดูเลยนะ
ไม่ขึ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
อ่ะล้มแล้วนี่หว่า
โอ้โหเหมือนซ้ำเติมอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเปลี่ยนปุ๊บเริ่มเลยนะ เดี๋ยวจดคะแนนก่อน เริ่มแล้ว
ไม่เห็นยิงเลย
เอาผมบอกว่าเปลี่ยนปุ๊บเริ่มเลย กรรมการไม่เห็น
โอ้ย โอ้ แม่นอ่ะ
เฮ้ยมันออกห้องหนีเลยว่าอีแมน
ใคร
ฮะ
อะไรของมันวะ ใคร
3 2 1เอา
ได้ผมจอยมันไป
อ้าว
ไอ ไอลูกมันเปลี่ยนเองนี่
อ้าวใช่ไม่ได้เปลี่ยนนะเมื่อกี้
ทีมมึงเปลี่ยนเจ็ดโดขึ้นอยู่
<laughs> เมื่อกี้เข้าไปแล้วก็ออกเลยอ่ะ
ใช่ผมจอยมันเข้าไปแล้วมันก็กดออกหนี
โอ้โห
อย่างกาวิตี้ก็ได้กาวิตี้ได้มั้ย
อายีก็ดีอยู่แล้ว
แต่กาวิตี้มันไม่เข้าตีนี่หว่า
อืม
มันไม่เข้าเกมเลย เพิ่งอ่อนเดือนอยู่มั้งบ่ายสองเอ้ยวันนี้วันอาทิตย์นี่หว่า
แมตช์ลึกๆแข่งสักสามตาไหม
เฮ้ยมันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอเจ๊
เออลืม
มีเรียนอีกเหรอ โอ้เกินไปละ
ลืมได้บัลละ ไม่อยู่มั้งอะ ไม่มีใคร
เอาไงดีเราสองคน
มาเลยอะไม่อยากเล่นสองคน
รอไปก่อนรอไปก่อน
นี่ไง ลูกวิ่งใส่ลูกวิ่งใส่
ให้หมด ให้หมด ไปเผลอกดชวนไอ้ปอนไป
กูโดนต่อยกูก็ล่วงแล้วเนี่ย
อุ้ยต่อยครั้งเดียวสวย
อุ้ย
ทำไมคนมามันยากจังวะ
เปลี่ยนเลยจานเปลี่ยนเลย
เอา จะเปลี่ยนทำไมวะ
ผมไม่ได้เปลี่ยน เท่าไหร่แล้วอะ น่าจะสี่นะ
หนึ่งสองห้า เจ็ดเกมเหลืออีกสามเกม
จะเกมแล้วเหรอ
ต้องเล่นสองปืนไหม
หนึ่งสอง
หรือว่าเล่นปืนเดียวสนุก
สองปืนก็ได้แมตช์ลึกสองปืนไหมล่ะ
เพราะมันเป็น แล้วแต่เลย แล้วแต่กรรมการนะ
เล่นไป มีก็ชนะรู้ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูถูกกับลูกเหรอให้ลูกเอาจัดดิ
พูดเป็นลางเนี่ย
ช่างเถอะก็มันเรื่องจริง
อุ้ย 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 อุ้ย
ไม่หรอกลุก1-1มันไม่โดนกดดันมันโหดอยู่
มึงชนะพี่โป้ได้ไง
หืมก็ไม่ได้ก็นั่งเล่นปกติเฉยๆเล่นอะไรได้
คนไม่มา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบรอ
เอ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
มีนแทงได้กับใครมีน
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยได้กับผู้บ่าวเปล่า
โอ๊ยติดลำ
เฮ้ยสาวสาวสาวหมัด
โอ้ เกลียดปืนเฮียนี่ว่ะ
สองปืนก็ได้สอง
แม่ง
โอ้ตัวเหนื่อยดิแม่ไม่มีใครมา
ปืนก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไม่ย้ายไม่มีใครมาเลย
ครบแล้วนี่
เออ โอเค
อีกตาเดียวอีกตาเดียว
อยากจะเลย
เอ้ยกระสุนเหลือสองไอ้เหี้ยเอ้ย
สองปืนดีกว่ามันจะนี้กันไปสองปืนแหละ
แยกย้ายออกมันเลยนะ
นั่นน่ะสิ
กระสุนหมดกระสุนหมด
นะกระสุนหมดเหรอ
เออ ยิงไปสองนัดสุดท้ายเลย
นะครับกรรมการไม่รู้จะตัดสินยังไงกระสุนเขาหมด
ลืมเก็บมาไว้
ถ้า ไปเก็บกระสุนมาแล้วก็ ถ้าชนะมันก็แพ้อยู่ดีอะเพราะมันนำห่างแล้วเนี่ย
อืม
สองปืนแหละเอาสองปืนเนี่ย
มีปืนต่อยกันใหม่หรือว่า
อีกงานไปแล้วเหรอ
ให้ลูกเลือก
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยคุณเจบอก
อ้าว
ไอ้ลูกเลือกแหละ
ไปแล้วไง
คุย ฮะ
ไม่มีคนอ่ะ
ไอ้ลูกเลือกอ่ะ ไม่รู้
อ่านาย
ไปดีกว่า
ไอ้ครั้งที่สามก็ต่อยเอาแล้วกัน ใช่ไหม ที่ที่พวกแข่งอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เอาก็คือถ้าเกิด รอบสองเนี่ยถ้าเกิดพี่ชนะก็คือจบแต่ว่าถ้าเกิดลุกชนะก็คือแมตช์สาม
ตอนเย็นคุณเจเล่นป่ะ
ต่ออีกห้าเกม
เออนั่นแหละนั่นแหละผมหมายถึงงั้น
ต่อห้า
ฮะคุณเจตอนเย็น
แมตช์สามใช่ลูกชนะ
ฮะ
ตอนเย็นมาเล่นมันอ่ะ
ถ้าใช่ลูกชนะก็มีแมตช์สาม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
20ปะล่ะมีน
แล้วก็เอาแมตช์สาม
เมื่อวานตอนเย็นก็มานะ
ปี20 ปะล่ะ
เล่นกับตอนได้เกมหนึ่ง
เมื่อคืนอากาศมันดีเกินอ่ะ
ไม่เอาไม่ได้ไม่เคยใช้
นอนไปเลย
เออดีแล้วแหละมาตอนเย็นก็หัวเสียเปล่า
ใช่ป่ะเน็ตมันในไอเซิร์ฟล่มใช่ไหม
เอาละ
ๆใช่แล้ว
เก็บกระสุนไปเยอะๆจะได้
เหมือนวันนั้นเลยวันที่เรานั่ง
เล่นได้กีตาร์เล่นได้
ทีเดียว
รอกัน
กีตาร์
ไม่เป็นตาเดียวมั้งตอนเย็น โคตรเซ็ง
โอเคงั้นเจอกันคุณเจ
โอเคไปละ
เอ้ยหมาบ้านผมเห่าวะ
มีอะไรไปดีกว่า
ไอเหลือมมาแน่เลยวะ โอเค
พี่ต้องไปล่าไอ้เหลี่ยม โอเค
พี่จะตัดหัวมันเนี่ยมังอาจกินแมวพี่แล้วเหลือแต่หัวไง
โอ้โห
แม่ง
บ้าน่ะกินแมว
ก็มันเขมือบแมวพี่ไง
อ้าวแล้วพี่ทำไงอ่ะ
มันยังอยู่เนี่ยมันยังล่าแมวพี่อยู่ตรงรั้วประตูอะ
เอ้าแล้วพี่ไม่ไปตีมันเลยล่ะ
มันอยู่ ข้างรั้วพี่มันเป็นในนั่นไงเป็นป่าไง
ป่าอ๋อ
ป่าเมซอน
มันหนีอะมันเข้าป่าไง
สามส
อืมเป็นผมเอามีดโตสับหัวแม่ง
แล้วฝนมันตกด้วยไง
องแล้ว
มืดด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วทุกคน
เดินครับ
อุ้ย
เอาจะเปลี่ยนทำไมวะ
โทษขอโทษขอโทษขอโทษกรรมการ
ถ้าเปลี่ยนคือเริ่มเลยนะ
อืม
โอ้แค่แมตช์เดียวก็กินกระสุนไป100ละ
อืม
ต้องเก็บมันเต็มช่องกระเป๋าทอง เอ้ยลืม สเต็ปโผล่ให้หัว
เฮ้ย
เอากระสุนเพิ่มแป๊บ
ครบห้าตาเปลี่ยนฝั่งไหม สองคนว่าไง
โอเคครับโอเค
หืม
ครบห้าตาเปลี่ยนฝั่ง
โฟกเล่นได้ไงบ้างมึงอ่ะ มีปะ
นี่ แต่ลบไปแล้ว
อ๋อ โหลดมาเล่นดิมาเล่นออนไลน์กูมา
เล่นอะไรวะ
เดี๋ยวเล่นให้มันผ่านไอ้นี่ก่อนไง กรรมการ
เออลืม
แม่งตบหายเบ้าเลย
กำการเพลินไปไหน เมื่อกี้สามตาใช่ไหม
แล้วทีคิดจะเพลินไปหน่อย2-1มีนำ
แล้วทีคิดอะไรเพลินไปไหน
โทษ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 จาน
ไอ้ลุกอีกแล้ว
เพลินอ่ะมาติดเล่นแบบ เอาวันนี้ลูกจะไม่เปลี่ยนแล้ว
อ้าว
เอา เออ
โฟก
เอา
โฟก
ไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมชุบแล้วเมื่อกี้
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมก็ไม่ได้เปลี่ยน มีน มีนโทษไอ้โฟกนะไอ้โฟกเป็นคนชุบมีนโฟกเป็นคนชุบ
เอาแล้วเมื่อกี้มันหลุด
โอ้ไปโดน
มีน
มันมีปุ่ม cancel อยู่
อ๋อ
มันกดลง cancel ได้
พี่กด cancel เหรอ
ไม่โฟกด
เอาใช่เหรอวะ
เออเฉพาะคนชุบมากดได้
ผมชุบ ผมชุบเสร็จปุ๊บผมวิ่งออกเลยนะเมื่อกี้
ไม่ถ้าเกิดวิ่งออกแล้วก็มันกดได้อยู่ เหมือนแบบสั่งให้โดนหยุดทำงานให้เพื่อนคันต่อ
อ๋อ
อ๋อถ้ากดวิ่งอ่ะแบบว่าแตะปุ่มเดินกดลงไปอ่ะมันทำให้ยกเลิกชุบ ใช่ไหม
ไม่ถึงปุ่มไอ้ตัวฝั่งซ้ายดิ ขึ้นลง
อ๋อ อ๋อฝั่งซ้ายไอ้ปุ่มลงใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นฝั่งไม่มีอ๋อยังอีกตาหนึ่งนี่หว่า
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง เปิดก่อนได้เปรียบ
เอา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 มึงแม่งเกเรว่ะวิ่งไปกระโดดถีบเขาอีก
ใจเกเร
เออ
เดี๋ยวฟังครับ
ถ้าเข้าไปกูต้องไปเจอกับไอ้ฟุกนี่หว่า แต่ดูทรงแล้วให้มิน แป๊บนึงนะ มาเอา ได้เอ๋
เอายังไงเอาตอนไม่โดนเอาเรียบร้อย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนกลับให้เปลี่ยนกลับให้เออเปลี่ยนละ เย้ย
ต่อยว่าวเว้ย
<laughs> อุ้ย
เอา
มีนไปอยู่ฝั่งนู้นมีน
แล้ว แล้วอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
มีน เห็นเป็นมีนอยู่ดีมีนมานั่งย่อฝั่งนี้ ไปเก็บกระสุนก่อนนะ
เหลือสองเกม
อือฮึ เดี๋ยวต่อไปกรรมการเลือกปืนเลยก็ได้ ให้กรรมการเลือกปืน
จะดีเหรอ
เออ
ถ้ากรรมการเลือก ถ้า
ก็เลือกกันไปแล้วสองคนน่ะ
กรรมการเลือกปืนก็เลือกปืนแรกแหละที่เลือกกันอะ RE แหละ
<laughs> งั้นให้มีนมีที่สุ่มใช่ไหมมีนลองสุ่มปืนมาเลย
ต่อยแหละ ต่อยแหละ
อืม
ใจร้อนนอนวัด นั่นไงก็ว่า
อืมอีกนิดเดียว นิดเดียว
ใจร้อนนอนวัด
ใจร้อนนอนวัด
แมตตัดสิน ถ้าพี่มีชนะก็เสมอถ้าลูกชนะก็ชนะเลย เสมอก็แข่งต่ออีก5 เกม เอ้า
อ้าวเกมเด้ง
ไม่เป็นไรจดไว้อยู่อีกแข่งต่ออีก5 เกม
เด้งดองดึงดึงดึง
กรรมการเนี่ยแม่งเบาเนอะมีนะ อยู่ดีก็หายอยู่ดีก็เงียบ
เอ้า
จุดประจำพร้อม
นี่ ไออีเหรอหรือต่อย
เสมอต้องอีกต่อให้อีก5
ต่อย
เกม
อ๋อ แต่ปืนไหนอ่ะ
อะไรนะเหมือนเดิมไง
ไม่รู้เขาบอก
เมื่อกี้มันเสมอ
มินเก็บก่อนเลย เพราะขอดูสกินเจ้าหน่อยสิ
กินอะไรอะ
เดี๋ยวทิ้งไว้
<laughs>
เออนี่เลย บอกเลยขัง ได้มาจากพี่นัทเมื่อคืนแบบเนี้ย
ผิวกระสุนเยอะครับ แมตช์5แมตช์
5 เม็ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ห้าเมื่อกี้มันเสมอไงเลยแข่งอีก5แมตช์
แล้วก็ถ้าลุกนะก็แข่งอีกใช่ไหม
อืมใช่
ขำตอนเล่นชาร์จไรเฟิลมามี
เอาอีกปะล่ะ
<laughs> พอแล้วสิ
มั่นใจ
ใครมั่นใจ มีใช่ไหม เออถ้าเล่นลองโบนเซนติเนลจะว่าไปอย่าง <laughs> เจ้าเลยเพื่อน
เฮ้ย
I've got some hits on me.
กรรมการต่อยกรรมการจะกราร
Fire.
อืมอย่าเออเขาหรอไอ้ทำเสียงเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะล้มคู่อ่ะจังหวะนี้ มีนต่อยมัน
I'm spotted, taking fire.
มีนต่อย กรรมการ
I'm back. Bam
กรรมการที่ไหนวะ
to the bam. I'm running out of ideas.
เอ้ยมึงเหงาหรืออะไรวะ
จะได้กรรมการ
I never quit.
เอาละ เปะ
Remember that.
3 2 1เอ้า ใจร้อนนอนวัด
โอ้ย
Ah, knew I could count on you, chica.
Of course, I'm your lifeline.
อ๋อ เอ้ย
เตรียมบัตรคุณธรรม หมัดเดียวเท่านั้น
แพ้แล้ว สรุปมีนชนะนะครับ
หัวใจจะวาย
Must go faster.
ไปเล่นธรรมดากันดีกว่า
แถวนี้มีแข่งอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่วันเนี้ย
อะไรทั้งคืนเลยนะ
เนี่ยเองกับโฟกนะเองกับโฟกอ่ะ
จะแข่งเลยหรือ
ฮะ
เอาสิแข่งเลย
แข่งเลยเหรอ
เดี๋ยวเป็นกรรมการให้ เออออกมาก่อนออกมารับก่อน
ไม่พักเลยอะ
เออ จะปิด stream ก่อน
เหรอ
ยังมีคือยังมีตอนกลางคืนยังไง